สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ รีวิวพนักงานสาวน้อง Dolores นะครับ ก็มาใหม่เมื่อเดือนพฤษภาคมครับ เราสามารถจ้างได้ครับ โดยที่ต้องสร้างความสัมพันธ์ขึ้น เลเวล 4 ขึ้นไปนะครับ ที่โรงแรมเมือง Dublin ของอังกฤษนะครับ โอเค น้อง Dolores นี้เป็น Explorer นะครับเป็นนักสำรวจ นักผจญภัย ความสามารถด้านภาษาภาษาอังกฤษเลเวล 5 ภาษาลาตินเลเวล 3 ครับ สายผจญภัยครับ มาดูประวัติของน้องสักเล็กน้อยนะครับ น้อง Dolores เป็นพนักงานสาวอยู่ที่โรงแรมเมือง Dublin นะครับ ผู้คนมักจะพูดว่าหากต้องการพบ Dolores ก็ต้องหาหนังสือเป็นกอง เพราะเธอเป็นหนอนหนังสือตัวยง เธออ่านหนังสือทุกประเภทตั้งแต่สมัยเด็ก เช่นนวนิยายและบทความวิจัย แต่เธอสนใจนิทานมากที่สุด เธอเก็บเงินระหว่างทำงานเป็นพนักงานที่โรงแรม เพื่อสร้างห้องสมุดของตัวเองในอนาคต บางครั้งเธออ่านนิทานให้เด็กๆในโรงแรมที่พักให้ฟัง และบางครั้งเธอก็ยังเขียนนิทานของตัวเองเป็นบางครั้งบางคราวด้วย โอ้ ชอบ
Wouldn't it be great if the seas were always peaceful?
อ่านแล้วก็เขียนได้ด้วยนะ ก็เป็นนักแต่งได้ด้วยครับ ดีจังเลย มาดูความสามารถกันครับ ด้านดีครับ ป้องกันไอโซเมียก็จะง่วงนอนนะ 0.2 นิดเดียวเอง ภัยพิบัติอย่างหนึ่งนะครับ Job Effect เพิ่ม Marine Critical โอกาสเกิดขึ้น 166 หน่วย โอ้ มีกล้องส่องทางไกลด้วย ดีจังเลย ก็ มีโอกาส 10% ที่ค้นพบโบนัสระหว่าง Special Research เลย รวมถึงกล่องสมบัติเก่าๆ ก็เพิ่มจำนวนกล่องขึ้นมาได้ด้วยนะครับ เวลาเราไปสำรวจนี้จำเป็นมากๆนะครับ พวกแว่นแล้วก็ ยิ่งเป็นพวกสมบัติโบราณนี่โอกาสเจอได้ก็ต้องแว่นส่องทางไกลนี้นะ สำคัญนะครับ ลด สูญเสียลูกเรือลงนะครับ ลดการสูญเสียลูกเรือ 1% ระหว่างการสำรวจครับ อันนี้เพิ่มน้ำและอาหารระหว่างการสำรวจครับ 1% Selector Effect ต้านทาน เอฟเฟกต์ขึ้น 10% ครับ เกิดเอฟเฟกต์ไม่ดีอะไรมันก็ต้านทานมาได้ อันนี้มีค้าขายด้วยเหรอเนี่ย Sweet Talker ลดค่า Profit Standard Regarding Point ลง 0.4% มันมีค่า trade point ที่มันตั้งเพดานสูงแล้วมันก็ลดลง 0.4% นะครับ อย่างเช่นเราต้องทำให้ได้ 1,500,000 ถึงจะ เกิด ค่า trade point อ่ะ อันนี้มันก็ลดลงไปนะครับ 0.4% ไม่ต้องถึง 1,500,000 ประมาณนี้นะครับยกตัวอย่าง 15% มีโอกาสเพิ่มความเร็วขึ้น 2 หน่วยระหว่างก่อน start before ก่อนเริ่มนี้ไว้ยุทธนาวีอ้าวมีสมบัติโบราณด้วย ลดค่า Deep Sea Survey Reward Standard ลง 70จะเป็นค่ามาตรฐานที่ ควรจะได้รางวัลอะไรแล้วมัน ทำไม่ถึงก็อาจจะไม่ได้มันลดลงเนาะ Potential Effect ต้องทำค่าโปรโมทให้เต็มนะครับ Resist นะครับต้านทาน Marine Critical โจมตีรุนแรงของศัตรูลง 55% ลดการใช้เสบียงลง 3% ระหว่างการสำรวจครับ ดีจังเลย มีฟันเป็นหมู่ด้วย วายมารีพอยซอนเนี่ย น้อง Dolores ฟันเป็นหมู่นะครับนี่เห็นปั๊บกดมาดูก่อนเลย ไปผสมกับคนอื่นก็เลเวลก็จะสูงขึ้นอำนาจการตีก็รุนแรงตีเป็นกลุ่มเนี่ยจำเป็นเลยนะครับ ลดเวลาจบเร็วๆ Enchant Marine Attack ด้วยเพิ่มพลังการโจมตี ของเป้าหมาย พอเราเป็นเลเวล2เราก็เพิ่มเป็นกลุ่มได้แต่ว่าถ้าเลเวล1มัน เป้าหมายเดียวครับ สู้กันตัวต่อตัวก็ powerful action โจมตีรุนแรงครับ เรามาดูรูป โอ้ สวยงามนะ แต่ว่าน้อง ตาโตไปหน่อย <laughs> ตอนตกใจตั้งใจอ่านหนังสือดู
Wouldn't it be great if the seas were always peaceful? Wouldn't it be great if the seas were always peaceful?
เสียง ก็ยังเหมือนเดิมครับโอเค ก็แนะนำกันนะครับน่าจะ
Wouldn't it be great if the seas were always peaceful?
มีเอาไว้นะครับถ้าสามารถจ้างได้เรื่องของการสำรวจก็สำคัญเรา เล่นไป ถึงแม้ว่าจะถนัด ค้าขายหรือสู้หรือว่าผจญภัย การมีเมดอะไรเราก็สลับหมุนเวียนมาใช้กันนะครับเนี่ยจะได้สมดุล ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีอะไรน่าสนใจก็มาแนะนำกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ